หนุมานพญาวานร มาดูขั้นตอนการร่างภาพหนุมาน เริ่มต้นจากใส่หัวกลมๆวางโครงสร้างของปาก ลากตำแหน่งคอ ไหล่ เส้นแกนกลางลำตัว ขนาดลำตัวหน้าอก ช่วงท้องสองด้าน ต่อด้วยกะระยะของไหล่ ลากลำแขนลงมา แขนท่อนล่าง ตำแหน่งของแขนถึงข้อศอก ทั้งสองด้าน ลักษณะของข้อศอกให้ตรงสะดือ แล้วลากแขนท่อนล่างลงมา วางโครงสร้างของส่วนสะโพกก่อนที่จะลากต้นขาท่อนบน สองข้างพอกะระยะได้แล้ว วางต้นขาท่อนล่าง อันนี้แล้วแต่ว่าผู้วาดจะให้อยู่ในท่วงท่าทำนองใด บางคนอาจจะวาดเป็นท่ายืน วันนี้ครูโย่วาดเป็นท่าหนุมานเหาะเหินเดินอากาศ เสร็จแล้ววางโครงสร้างของเสื้อผ้าอาภรณ์ต่างๆ เครื่องทรง แล้วถึงค่อยใส่รายละเอียดเป็นขั้นตอนต่อไป มาดูลักษณะการวางโครงหน้าเริ่มจากวางตรงกระพุ้งแก้ม ลักษณะของปาก ตำแหน่งของหู เครื่องทรงต่างๆ เครื่องประดับตรงส่วนหัว หลังจากนั้นก็เริ่มใส่รายละเอียดตามจุดต่างๆได้เลยครับหนุมานเป็นพญาวานรที่เป็นทหารเอกของพระราม มีผิวกายสีขาว ขนเป็นเพชร เขี้ยวเป็นแก้ว หาวเป็นดาวเป็นเดือน ว่ากันอย่างนั้น หนุมานเป็นลูกของนางสวาหะ กับพระพาย ซึ่งเป็นเทพแห่งลม หรือหนุมานมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า วายุบุตร หนุมานเป็นลิงที่มีฤทธิ์มาก สามารถสำแดงฤทธิ์ต่างๆได้หลายประการ อย่างเช่น การขยายร่างกายให้ใหญ่โต การยืดหางให้ยาว เป็นต้น ซึ่งนอกจากนี้หนุมานยังได้ชื่อว่าเป็นอมตะหรือไม่มีวันตาย เนื่องจากบุตรของพระพายที่แปลว่าลม กับนางสวาหะ ด้วยเหตุนี้เมื่อหนุมานมีอันตรายถึงตายแล้ว เพียงแค่มีลมพัดผ่านมาหนุมานก็ฟื้นคืนชีพขึ้นมาใหม่ ด้วยอำนาจของพระพายผู้เป็นบิดา ด้วยบุคลิกของหนุมานเป็นตัวแทนของชายหนุ่มทั่วไปคือ รูปงาม มีนิสัยเจ้าชู้ และมีภรรยามากมาย เช่น นางสุพรรณมัจฉา ทั้งคู่มีบุตรด้วยกันตนหนึ่งคือ มัจฉานุ ซึ่งเป็นลูกผสมระหว่างลิงเผือกกับปลา นั่นคือมีกายเป็นลิงเผือกเหมือนหนุมาน แต่ส่วนหางกลายเป็นของปลา อย่างนี้เป็นต้น ส่วนรายละเอียดต่างๆ เครื่องทรงที่ครูโย่ได้ทำให้ดูในแต่ละภาพที่ลงคลิป ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชม ฝากกดใจกดติดตามไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปที่ครูโย่ได้ทำไป ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากครับ